อืมมา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบุสุคนมาพอกับบ่าวเต้นจอมยุทธกินแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเต้นได้ หมกเห็ดพี่น้อง หมกหม้อเห็ดรวมพี่น้องใส่หมูสามชั้น อืมเพีย มาหน่อไม้บ่มีเอาเห็ดมาหมกพี่น้อง กับข้าวเหนียวสวดหมกโกกคือเอาพี่น้อง <laughs> มา อืมปั่นข้าวข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ อืม โอ้บ่ต้องเว้าอิหยังมากมายดอกพี่น้อง ผู้อยู่ทางไกลทางไกลมาแซ่บๆน้ำบ่าวเต้นครับผม ใส่มันก่อนนะ อืม นี่ มาพี่น้องคำแรกแหกมันครับ ปังๆคือเก่าละ คำตาสวดรถพี่น้อง อืม อืม ส่วนน้ำมันเป็นไง คักขนาดพี่น้อง ฮ้อนๆ อืม คุยเอาพี่น้อง
<laughs> เห็ดมันยิ้ม
อืม ใส่อัน หมกใส่อันเห็ดเข็มพี่น้องเพีย อืม อืม เห็ดเตี้ยงบ่พี่น้อง อืม สุดยอดเลย อืม เส้น ผักกระแยง หูฮ้อน อืมหอม
อืม
หอมผักกระแยงพี่น้อง ยัด อืม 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 นี่นี่มาพี่น้อง น้ำจิ้ว น้ำจิ้วพี่น้อง อืม อืม สดเอาพี่น้องมันฮ้อน
หืม
หมูสามชั้นจุกๆเลยพี่น้อง อื้อหือ ฮ้อน ยัด อื้อหือ น้ำจุกินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง แซ่บ อื้อหือ อืม สุดยอด อื้อหือ มา สดเอาคำตาตรวจพี่น้องคำนี้ เพื่อพี่เพื่อน้องแล้วก็แหละ ไป จัดไป อื้อหือ ความ <laughs> น้ำตาแตกเลย อืม อืมอืม หอมเจือ อืมหมูสามชั้นจุกๆพี่น้อง อืม แซ่บมาก ผักเป็นย่างหอมๆ สุดยอด เอาพี่น้องคลิปนี้บ่าวเต้นขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ฝากติดตามรับชม เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอย่างฝากติดตามบ่าวเต้นไว้ในเด้อพี่น้องไปแล้วครับผม สมัคร